อันนี้ ยำเห็ดนะคะยำเห็ด เริ่มต้นเราก็ลวกหมูก่อนนะคะ เราต้มน้ำแล้วก็ลวกหมูให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูสับอันนี้นะคะอันนี้เรายำเห็ด นี่ค่ะ พอลวกหมูเสร็จแล้วก็เราเดี๋ยวจะลวกเห็ดต่อเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะลวกเห็ดนะคะลวกเห็ด เห็ดรวมทุกอย่างเลยนะคะ เราลวกเห็ดลงไป เห็ดแล้วเราก็ใส่น้ำปลานะคะ เห็ดยังลวกไม่เสร็จนะคะเราก็ใส่น้ำปลาไปก่อน อันนี้เราลวกเห็ดเยอะมากนะคะรอเห็ดก่อนนะคะ นี่นะคะ คน เห็นไหมน้ำของเห็ดจะออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำยำนะคะน้ำยำ น้ำยำใส่ สัก2กระบวย นี่เรียกว่ากระบวยนะคะ น้ำยำ น้ำยำก็คือเป็นน้ำตาลนะคะผสมกับน้ำมะขาม น้ำยำมีน้ำปลาด้วยนะคะใส่น้ำยำลงไปก่อน นี่นะคะ เราก็คน นี่เห็ดเราใส่มา ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเห็ดหูหนูอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรา คนที่เรา ผสมเครื่องไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะลงไป อันนี้ค่ะเห็ดเราก็ลวกนะคะเห็ดทุกอย่างเราก็หั่นแล้วก็ลวก น้ำยำเดี๋ยวก็จะใส่พริกใส่มะนาวใส่เครื่องอย่างอื่นอีกนะคะตอนนี้ เรียกว่ายำเห็ดนะคะ ใส่พริกเข้าไปนะคะใส่พริก คน ใส่น้ำปลาแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะนาวอีกหนึ่งอย่างนะคะ ใส่มะนาวแล้วก็ใส่พริกสด ยำของเราก็จะเสร็จแล้ว โอเค ใส่มะนาวไปนะคะมะนาว ใส่มะนาวไปแล้วก็คน ยำเราต้องใส่มะนาวนะคะไม่ใส่มะนาวมันก็จะไม่ เปรี้ยว นะ ใส่มะนาว อันนี้เห็ด ใส่เห็ดหูหนูด้วยนะคะอันนี้สีดำๆคือเห็ดหูหนูนะคะ ทำไมอะทีวี มีคนมายืนรอกินนะ เห็ดหูหนูด้วยนะคะ
ก็น่ากินไง
โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่นะคะยำหอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็คน หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ยำต้องใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ นะ แล้วก็คน คนอีกนะคะ ยำ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบขึ้นช่ายนะคะ ใบขึ้นช่ายตัวนี้แพงมากนะ นี่ใส่ใบขึ้นช่ายลงไป
ปลาธรรมเจียด
วันนี้นะคะยำ นี่นะคะเราก็คน คนไปนะคะ พอคนเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอม นี่มันจะมีสีสันสวยงามเสียดายนะมะเขือเทศน้อยไปหน่อย มะเขือเทศก็จะสวยขึ้น เราไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยนะคะเพราะเห็ดมันก็จะมีน้ำของมันอยู่แล้วนะคะ ต้นหอมนะคะ คนต้นหอมอีกค่ะ อันนี้ก็จบแล้วขบวนสุดท้ายของเราขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะอันนี้เขาเรียกว่ายำเห็ดรวมกับหมูสับนะคะ เราใส่หมูสับประมาณ1 กิโลเห็ดรวมกันก็วันนี้ประมาณ รวมกันทั้งหมดนะอันนี้ก็ประมาณ 75,000 เรียว ทำบุญวันนี้โอเคค่ะเราไปทำบุญกันนะคะนี่ค่ะเห็ด ยำเห็ดของเรา นี่ ยำเห็ดของเรานะคะ แต่ว่าจะมีทีวีคงไม่ชอบกินนะ นี่นะคะวันนี้เราก็ยำเห็ดไปวัดนี่ค่ะ ยำเห็ดรวม ใส่หมูสับนะคะ